บอกลาส้นเท้าแตกด้วยน้องกระปุกนี้กันค่ะทุกคนสาวแบบเราเนี่ยแต่งหน้าแต่งตัวสวยอย่างเดียวไม่ได้นะคะ ต้องดูแลสุขภาพส้นเท้ากันด้วยนะ น้องตัวนี้คือครีมทาส้นเท้าภูเขาครีมสามัญประจำบ้านที่เขาใช้กันรุ่นต่อรุ่นแล้วค่ะทุกคนและนอกจากเรื่องของส้นเท้าแล้วนะคะ ตาตุ่มดำหัวเข่าดำข้อศอกด้านน้องตัวนี้เขาก็ช่วยดูแลได้
และตัวนี้เนี่ยคุณแม่ก็ชอบใช้ด้วยนะคะ เพราะเขาจะช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าค่ะ ช่วยฟื้นฟูผิวให้นุ่มชุ่มชื้นทันทีหลังใช้ อันนี้ก็คือจะเป็นวันแรกที่ใช้เลยนะคะ
นี่
อันนี้จะเป็นเท้าของคุณแม่ค่ะว่าบอกเลยว่ามีรอยแตกรอยแห้งเยอะมากๆ ส่วนอันนี้ก็คือจะเป็นเท้าของดิฉันนะคะ บอกเลยว่าส้นเท้าก็แตกไม่แพ้กันจ้า และอันนี้วันที่สามนะคะม่อนบอกเลยว่าก็ดูดีขึ้นมาแล้วนะ
และ
เพราะว่าเขาเนี่ยมีสารสกัดบำรุงเข้มข้นขั้นสุดที่จะช่วยให้ผิวที่เสื่อมสภาพหรือผิวที่แห้งด้านเนี่ยกลับมาเนียนนุ่มชุ่มชื้นนะคะ
ที่
แล้วก็คือไม่แสบผิวด้วยนะ และหลังจากที่ได้ใช้ตัวไหนมาคือชอบตัวนี้สุดเพราะว่าเนื้อครีมเนี่ยเข้มข้นซึมไวแต่ไม่เหนียวเหนอะหนะค่ะ
และ
เข้าห้องน้ำก็คือไม่ลื่นนะคะ คงความเป็นเอกลักษณ์ของครีมภูเขาในตำนานด้วยอ่ะ
หลังจาก
ที่ได้ลองใช้ เจ็ด วันคือจึ้งมากแกใครที่ส้นเท้าแตกเนี่ยม่อนแนะนำเลยค่ะ Fuji Hazel Snow Heal Cream ตัวนี้เลย
รู้แบบนี้แล้วเนี่ยอย่ารอช้านะคะทุกคนม่อนกับคุณแม่คือ lover สุดๆแล้วค่ะคือน่ารักมากเดี๋ยวจะทิ้งพิกัดเอาไว้ให้นะคะ แล้วรีบกดตามกันมาได้เลย